สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านเช่นเคยวันนี้ผมจะมา ทำนาย ฝันนะครับผม ฝันเห็นรัชกาลที่สิบคำทำนายฝันและเลขเด่นนำโชคนะครับผม ก็เป็นหวัดนะครับผมเป็นหวัดงอมแงมเลย <laughs> อ่ะก็เริ่มเลย ฝนก็ตกด้วยก็ วันนี้โซมาก ฝันเห็นรัชกาลที่สิบ หญิงชายใดฝันเห็นรัชกาลที่สิบอ่าผมจะบอกว่าจะมีโชคลาภในการเสี่ยง นะครับผมนี่คือข้อที่ผมพูดอันดับแรกเลยคือจะมีโชคลาภในการเสี่ยงโชคดีมีชัย นะครับผมโชคคุณโชคดีแน่นอนเพราะฝันเห็นรัชกาลที่สิบหรือพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ของประเทศไทย อันนี้จะไม่เน้นต่างชาตินะเอาเน้นของไทยเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มี อ่าเขาเรียกว่าเทพคุ้มครอง พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะมี เขาเรียกว่าเหมือนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือเหมือนกับเป็นสมมติเทพ คุณฝันเห็นนะไม่ค่อยผมบอกว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยฝันเห็นหรอกลักษณะแบบเนี้ย แต่ถ้าคุณฝันเห็นคุณโชคดีเนี่ยคุณโชคดีผมพูดเลยเพราะอย่างน้อยคุณมีโชคลาภในการเสี่ยงแต่ถ้าคุณไม่ได้มีโชคลาภจากการเสี่ยงคุณมีอะไรคุณจะมีโชคลาภทางใดทางหนึ่งเข้ามาแน่นอน คุณอย่าไปหวังลอตเตอรี่คุณอย่าไปหวังอ่าพวกจากการเสี่ยง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ฝนหยุดตกแล้วโชคดี อ่าคุณอย่าไปฝังคุณอย่าไปหวังแบบลอตเตอรี่เสมอไปผมใช้คำนี้บางทีมันมาจากการค้าขายมันมาจากทางที่คุณขายที่ดินได้มันมาจากอะไรมันต้องมาทางใดทางหนึ่งแต่คุณมีโชคแน่นอน อีกอย่างหนึ่งคือคุณมีปัญหาเรื่องใดๆล่ะ ถ้าคุณฝันเห็นรัชกาลที่สิบซึ่งคุณอาจจะมีหนี้คุณอาจจะ เครียดคุณอาจจะโดนตามทวงคุณอาจจะค้าขายไม่ได้คุณอาจจะเจอปัญหาเศรษฐกิจเจออะไรแล้วแต่ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องใดๆคุณจะคลี่คลายได้แต่ขอให้เวลามันหน่อย เวลายังไง ถ้าคุณฝันปุ๊บคุณจะให้เทพเจ้ามาช่วยคุณพรุ่งนี้เลย คุณจะให้เทพเจ้ามาช่วยคุณพรุ่งนี้เลย เป็นไปไม่ได้หรอกมันต้องให้เวลาค่อยๆค่อยๆค่อยๆคลี่คลายไปเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม เวลาที่ จังหวะเหมาะ มันจะค่อยๆคลี่คลายไปเอง และจังหวะเหมาะเมื่อไหร่คุณก็จะหลุดพ้นจากปัญหานั้นและได้กล้าก้อนโตเหมือนกับคุณเป็นนกฟินิกซ์ที่ออกมาจากกองเถ้าถ่าน นะครับผมพอถึงเวลามันก็จะ สรุปง่ายๆคือเมื่อถึงเวลา มันก็จะ ได้เองอ่ะจึงบอกว่าเรื่องที่คุณกังวลใจ ก็จะค่อยๆได้รับการแก้ไขอุปสรรคก็จะค่อยๆบรรเทา นะครับผมก็แสดงว่าถ้าคุณฝันเห็นสิ่งที่ผมบอกดังนี้เนี่ย ให้เวลามันหน่อย แล้วมันจะค่อยๆบรรเทามันจะค่อยๆคลี่คลายอุปสรรคมันก็จะคลี่คลายเองไม่ต้องไปรีบร้อนไม่ต้องไปเขาเรียกว่าเหมือนกับไปย้ำไปทึ้งมันน่ะมันจะทำให้คุณยิ่งแย่ต่อให้คุณฝันเห็นอะไรก็เถอะที่ในทางที่ดีอะไรก็ตามถ้าคุณไปยิ่งย้ำยิ่งทึ้งมันแทนที่มันจะดีปล่อยไปตาม timing ของมันเนี่ยกลับยิ่งแย่นะครับผมให้ปล่อยไปตาม timing ของมันจะดีกว่า อย่างที่ต่อไปก็คือคุณจะได้รับข่าวดีจากญาติผู้ใหญ่อันนี้ย้ำไว้ก่อนนะจึงบอกว่าเรื่องของการงานเป็นไง การงานผมจะบอกว่าข้อที่เป็น keyword หลักของ ฝันเห็นรัชกาลที่สิบหรือองค์ในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย คือเรื่องของญาติผู้ใหญ่การช่วยเหลือจากผู้ใหญ่การช่วยเหลือของเจ้านายผู้ใหญ่นายโตนี่คือ keyword ผมจะบอกว่าแค่คุณมีผู้อุปถัมภ์หรือมีกุ้ยนังที่ดีเนี่ยคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วแหละคุณถือว่าโชคดีมากๆบางคนนะได้แม่ดีได้สะใภ้ดีได้แม่ยายดี ถามว่าผู้ชายคนนั้นอันนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณขี้เกียจแต่หลังมายาวนะผมจะบอกว่าถ้าคุณได้สิ่งเนี้ย ผู้ชายคนนั้นเนี่ยนอนสบายทั้งชาติยังได้เลยคุณได้ผู้อุปถัมภ์ที่ดี ยิ่งบอกว่าฝันเห็นแบบเนี้ยอันนี้ผมไม่พูดนะไม่กล้าพูดผมจะบอกว่าฝันเห็นลักษณะเนี่ย โชคดีก็ตรงมีผู้อุปถัมภ์ที่ดีนั่นแหละ การงานจะมีผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้น สำหรับคนทำงานราชการจะได้ดีที่สุดได้ดีเป็นพิเศษสำหรับคนทำงานราชการ หรือได้คนต่างเพศช่วยเหลือ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณได้กุ้ยนางที่ดีแน่ ได้คนต่างเพศที่เป็นผู้ชายได้คนต่างเพศที่มีฐานะตำแหน่งมาคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณหรือหน้าที่การงานคุณก็จะเติบโตเพราะคนต่างเพศถ้าเป็นผู้หญิงถ้าผู้ชายก็ คงรู้นะ อ่าแต่ว่าการเงินเป็นอย่างไรการเงินผมจะบอกว่ามีคนคอยช่วยฝนตกทั้งฝนตกทั้งอะไรผมพูดลำบากผมแต่ผมก็จะพูดอ่ะ อืมมีเสียงนู่นเสียงนี่แทรกมาเยอะแยะเลย ผมจะบอกว่าการเงินมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์นะครับผม สังเกตไหมว่าทำไมผมถึงใช้คำว่าช่วยเหลืออุปถัมภ์ซะเยอะก็เพราะว่า คำว่าฝันเห็นรัชกาลที่สิบในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว keyword ของ ลักษณะเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลืออุปถัมภ์ซะมากฝันเห็นบุคคลแบบไหนบุคคลลักษณะใด หรือแม้กระทั่งฝันเห็นผู้หญิงแบบไหนใส่ชุดแบบไหนแสดงว่าพลังงานของคนคนนั้นหรือกลุ่มบุคคลหรือรูปร่างลักษณะที่คุณฝันเห็นเนี่ย มันจะมา มีผลกระทบต่อช่วงเวลาขณะนั้นหรือชีวิตของคุณก็ต่อเมื่อคุณฝันเห็นบุคคลแบบไหนหรือว่าใส่ชุดแบบไหนออกมานั่นน่ะคือ keyword ของฝัน นะครับผม ถ้าว่าการเงินจะมีคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์เพราะว่าคุณฝันเห็นอะไรคุณฝันเห็นกษัตริย์คุณฝันเห็นรัชกาลที่สิบ ช่วยเหลือไหมอุปถัมภ์ไหมและลักษณะ keyword เป็นอย่างไรนะครับผม ต่อไปแม้ยามลำบากผมจะบอกว่าแม้ยามลำบากนะคุณก็ไม่ต้องห่วงหรอกอย่างที่ผมบอกไปแล้วกล่าวไปแล้วไง ส่วนความรักความรักที่ผมจะบอกว่ามีสองแง่สองง่ามนะ อ่าแต่ผมจะไม่พูดมากก็แล้วกันผมจะบอกว่า มีเสน่ห์มากเป็นพิเศษในช่วงนี้นะ ถ้าคุณฝันเห็นรัชกาลที่สิบ ความรักของคุณคุณจะมีเสน่ห์มากเป็นพิเศษในช่วงนี้ คือมีเสน่ห์เหมือนกับ เหมือนกับคุณเลือกได้อะ ถ้าเป็นผู้ชายคุณจะบอกว่ามีผู้หญิงเข้ามามากเป็นพิเศษให้คุณ ผมจะบอกว่ามีมากเป็นพิเศษก็แล้วกัน ผมจะโอเค คุณ คุณ คุณก็สามารถที่จะ คุณจะบอกว่าโอเคอ่ะ ก็มีผู้หญิงมากมาเป็นพิเศษไหมคุณแบบว่าพูดได้ยังไง พูดช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ อืม ผมพูด แต่ว่าถ้าคนมีคู่ควรสงบเสงี่ยมหน่อย จบ ต่อไปเลขเด่นนำโชค เลขเด่นนำโชคนะครับผม ผมทวนซ้ำสองรอบ หกเก้า แปดเก้า สองหก สองเก้า สองแปด สอง เอ้ย สองเก้าแปด หนึ่งแปดเก้า หกเก้า แปดเก้า สองหก สองเก้า สองเก้าแปด หนึ่งแปดเก้า วันนี้ผมก็มึนๆนะ ไม่ค่อยมีสมาธิเท่าไหร่ อาจจะพูดผิดพูดถูกเพราะฟ้าแบบมืดฟ้าผ่ามาเปี้ยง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  แล้วก็ฟ้ามัวมัวแบบแบบแล้วเสียงหมาแบบแบบตอนนี้มันป่วย ตอนนี้หมาผมป่วย แล้วก็ร้องทั้งวันเมื่อคืนนี่ไม่ได้นอนเลย จึงบอกว่าแบบโอ้โหแบบ อืมไม่รู้ผมคิดว่ามันคงอยู่ได้อีกไม่นานนะอืมก็ผมก็รู้สึกเหมือนว่าทำใจแล้วล่ะเรื่องหมาล่ะ อืม ใครที่ต้องการดูเลยนี่บอกเลขเด่นนำโชคไปแล้ว จะบอกว่าการทำบุญเนี่ยผมต้องขอบอกก่อนนึงว่า การทำบุญมีประโยชน์มาก ไม่ว่าคุณจะฝันเห็นพระมหากษัตริย์ ฝันเห็น อะไรก็ตาม จะบอกว่าฝันเห็นในทางที่ดี คุณต้องทำบุญเผื่อไว้ เพราะว่าชีวิตคนเราไม่แน่นอน ไม่มีใคร อยู่ค้ำฟ้า ชีวิตคนเราไม่แน่นอน ทำบุญเผื่อไว้ บางทีคุณดวงขึ้น คุณก็ดวงลงได้ บางทีคุณดวงลงได้ คุณก็ดวงขึ้นได้ แต่คุณจะดวงลงตลอด ถ้าคุณไม่ทำบุญ คุณจะดวงลงอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วคุณจะไม่พัฒนาจิตใจไปไหน ถ้าคุณไม่สร้างบุญเอาไว้ จึงบอกว่าบุญเป็นสะพานนำโชค สะพานนำคุณไปสู่สิ่งที่สูงขึ้น อย่าปฏิเสธว่า อย่าไปบ้าอะไรกับบุญมากนักเลย แต่บุญก็สำคัญอยู่ดี อันนี้ฟังคำที่ผมพูดไว้นะ บุญสำคัญต่อตัวคุณบ้าง ทำบุญแล้วอุทิศไปกับเทวดาประจำตัว แล้วก็ครูบาอาจารย์พ่อแม่อะไรก็แล้วแต่ ทำบุญไปให้ และเจ้ากรรมนายเวร สุดท้ายคือเจ้ากรรมนายเวร อันนี้ความจริงถ้าอยากรู้วิธีการทำบุญผมอาจจะต้องหลังไมค์หรืออะไรแล้วแต่ แต่ว่าผมบอกคร่าวๆเพียงเท่านี้ เพราะมันยาวมากวิธีการทำบุญ หลักการการทำบุญมันมีอะ จะบอกว่าไม่ใช่ว่าทำบุญแล้วทำส่งๆไปอะไรยังไง มันอยู่ที่ใจด้วยส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดคุณทำบุญร้อยล้าน สมมติคุณทำบุญร้อยล้าน และใจคุณไม่ได้ คุณสู้ทำบุญหยอดไป ยี่สิบบาทยังดีกว่านะครับผมเพราะใจคุณไม่ได้คุณก็ไม่ได้บุญเหมือนกันใจคุณต้องได้ด้วยนะครับผมจบไปอันนี้ผมขอเล่าไว้เท่านี้ดีกว่าเพราะเวลาที่คนหลังไมค์มาผมจะแนะนำวิธีการทำบุญให้ด้วย ว่าทำอย่างไรแต่ถ้าคุณทำบุญยังไงคุณก็ได้บุญอยู่แล้วแหละอันนี้ผมใช้คำเนี้ย อืมคุณยังไงคุณก็ได้บุญไม่ใช่ว่าคุณไม่ได้อะไรเลยนะแต่มันจะได้น้อยมากกว่าหรือได้มากน้อยคุณจะได้น้อยมันก็ได้ตรงนี้แหละแต่ถ้าเกิดคุณคุณมีใจด้วยอ่ะ ใจที่ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์อ่ะยังไงคุณได้สมมติคุณทำร้อยหนึ่งนะกับคนที่ทำพันหนึ่งหรือหมื่นหนึ่งคนที่ทำร้อยหนึ่งอ่ะได้มากกว่าอย่างที่คำสอนของพระเยซูคริสต์เจ้าบอกอันนี้อย่าไป บูลลี่ศาสนาเขานะอันนี้เขาบอกมาจริงๆนะอืม ใครต้องการดูลายมือที่ซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่าง คลิป YouTube นะครับผมใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ของผม ไลน์ดีทาระสองฝนตกตลอดเลยว่ะ ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube นะครับผมไลน์ดีทาระสองหกใต้ข้อความด้านล่างคลิปหรือจะเป็น Line oa เป็น Line oa นี่ผมแจ้งก่อนนะครับว่าเป็นช่องทางสำรองช่องทางสำรองเท่านั้นนะครับผม Line oa เป็นช่องทางสำรองก็ทักลิงก์มาดูสดๆผ่านทางโทรไลน์ให้ผมเป็นโค้ชส่วนตัวเป็นโค้ชที่เต็มที่กับ คุณไปโค้ชนี่ดูแพงมากนะครับผมถ้าที่ต่างประเทศเป็นแอนโทนีโรบิน ระดับโลกเนี่ยเขาโค้ชกันครั้งละล้านถ้าเป็นโค้ชเมืองไทยก็ระดับหมื่นระดับแสนนะครับผมแต่ผมโค้ชราคาที่ทำคุณมาดูผมให้คุณได้ทั้งดูลายมือไพ่ยิปซีและเป็นการโค้ชไปในตัวด้วยคือชีวิตคุณเปลี่ยนแน่ผมใช้คำนี้เพิ่งเห็นผมอย่างเงี้ยเห็นผมอย่างเงี้ยเป็นหน้าเหมือนเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมโค้ชให้คนมาหลายคนแล้วมันจะเป็นอาคารตุกาจากต่างประเทศเป็น ซี อี โอ ชื่อดังของเมืองไทย เป็น อ่าเศรษฐีเป็นเจ้าของห้างทองเป็น ซี อี โอ ของธนาคาร อันนี้ขอปิดบังนะครับว่าธนาคารอะไรเดี๋ยวพูดชื่อแล้วจะยุ่ง อ่าพวก ซี อี โอ อะไรดังๆต่างๆหรือจะเป็นบุคคลที่เป็นเจ้าสัวอะไรอย่างนี้ผมก็โค้ชให้คนมาหลายคนแล้ว มหาเศรษฐีจากฮ่องกงอเมริกา มหาเศรษฐีจากอ่าไต้หวันสิงคโปร์ผมโค้ชมาหลายคนมากแล้วนะครับผมอินโดนีเซียก็มา ก็ชีวิตพัฒนาไปหลายคนบางคนก็ยกนิ้วส่งอะไรมาเยอะแยะในทางที่ดีนะครับผม ก็มาดูผมชีวิตต้องเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีขึ้นถ้าเปลี่ยนแปลงไม่ดีขึ้น เขาคงไม่ยินดีไม่ส่งอะไรดีมามาดูเรื่อยๆหรอกนะครับผมก็ตอนนี้ก็เดินทางจากต่างประเทศมาหาผมเยอะแยะ นะครับผม มีที่สำนักงานนะที่ผมดูแบบ วี ไอ พี ส่วนตัวกับแบบออนไลน์ออนไลน์มีลายมือพระยิซีดูสองอย่างเท่านั้นนะครับผมลายมือพระยิซีที่ทางออนไลน์ส่วนถ้าจะมาที่สำนักงานก็ ยังไงมาดูออนไลน์ก่อนได้ถ้าคุณไม่มั่นใจมาที่สำนักงานถ้าสำนักงานก็ขอรับช่องที่อยู่มา ออนไลน์เป็นแบบ เอ้ยสำนักงานเป็นแบบลายมือพระยิซีโง่เฮงตัวเลขโค้ดกันตัวตัวโค้ดกันเต็มที่โค้ดกันยาวๆไปเลยแบบ วี ไอ พี แบบที่โค้ดไอ้แบบที่อ่าอาคารตุกาจากประเทศทั้งหลายมา กับแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจะก่อนหนึ่งชั่วโมงครึ่งเต็มที่นะครับผม จะแบบหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับผมแบบธรรมดาที่สำนักงานราคาจะย่อมเยาลงมาหน่อย ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปดีๆที่จะส่งไปเรื่อยๆฝากกดติดตามกดแชร์กด subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม ก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะแจ้งเตือนไปวันนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ